อุปกรณ์ network ดีๆ ภายใต้แบรนด์ NETGEAR มาแนะนำค่ะ วันนี้ขออนุญาตแนะนำภายใต้แบรนด์ NETGEAR ซึ่งเป็นเราเตอร์ AC 1200 ค่ะ รองรับ 2 คลื่นความถี่เช่นเคย 2.4 สามารถรับและส่งสัญญาณอยู่ได้ที่ 300 เมกะบิต per sec ค่ะ และคลื่น 5G สามารถรับและส่งข้อมูลอยู่ในความเร็วบวกลบอยู่ที่ 900 เมกะบิต per sec กันเลยทีเดียวจ้า เจ้าตัวนั้นก็คือ นี่เลยค่ะ NETGEAR รุ่น R6220 ค่ะ นี่รุ่นนี้เลยค่ะ NETGEAR R6220 นะคะ เป็น Smart Wi-Fi Router นี่เลยค่ะ มีพอร์ต USB 2 ด้านหลังนะคะ นี่ เป็นพอร์ต Gigabit ด้วย รับประกัน 2 ปีจาก King IT ทุกชิ้นส่วนทุกกรณีเช่นเคยค่ะ นี่ อ่ะ มาดูตัวข้างในกันเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ สามารถรองรับแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตได้มากถึง 200 เมกะบิต per sec กันเลยทีเดียวค่ะ ตัวนี้นะคะ ภายใต้แบรนด์อเมริกา นำเข้าและจัดจำหน่ายจากบริษัท King IT นั่นเองค่ะ ตัวนี้เป็นพลาสติกรมดำนะคะ เป็นพลาสติกรมดำนี่ แกะกันเห็นเห็นเลยสดๆ ใหม่ๆ รีวิวกันของใหม่กันทุกวันกันไปเลย เหมาะสำหรับแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตที่บ้านใช้อินเทอร์เน็ตไม่เกิน 200 เมกะบิต per sec นะคะตัวนี้ เป็นเสาแบบ fix นะคะ เสา fix ไม่สามารถถอดเสาได้แต่สามารถหมุนรับปรับสัญญาณได้ตัวนี้นะคะมี Serial Number ของ Product ที่ผลิตมาจากโรงงานเรียบร้อยค่ะ ดูตรงนี้นะคะ ข้างหน้าค่ะเป็นพลาสติกรมควันสีดำนี่ มีไฟแสดงสถานะตรงนี้ให้เรียบร้อย ด้านข้างนะคะ ด้านข้างนี่ รูโปร่งอากาศค่ะ สามารถถ่ายเทอากาศได้ดีเพราะว่าวัสดุอุปกรณ์ network ที่ใช้เกี่ยวกับไฟฟ้า ค่อนข้างที่จะมีความร้อน เพราะฉะนั้นในส่วนของช่องระบายอากาศค่อนข้างที่จะทำมาป้องกันได้ดีทีเดียวเลยค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นพลาสติกรมดำสีดำสกรีนโลโก้ NETGEAR ไว้บนด้านบนนี้เลยค่ะ ตัวนี้เป็น AC 1200นะคะ มีแอป Genie ไว้ให้คอยโหลดสัญญาณด้วย ตัวนี้ราคาปกติอยู่ที่ ไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวบอก CPU ก่อน CPU ตัวนี้อยู่ที่ 880 นะคะ CPU ส่วน ROM และ RAM อยู่ที่ 128 ROM และ RAM อยู่ที่ 128 ส่วน CPU อยู่ที่ 880 880 นะคะ ตัวนี้สเปคค่อนข้างแน่นรับประกัน 2 ปีแบรนด์ NETGEAR ค่ะ รุ่น R6220 ค่ะ ตัวนี้นะคะจากปกติราคาอยู่ที่ 2,900 บาทค่ะ ตัวนี้นะคะจากปกติราคาอยู่ที่ 2,900 บาทเท่านั้นค่ะ 2,900 บาท อันนี้คือราคาขายนะคะ ราคากลางราคาขายอยู่ที่ 2,900 บาท ถ้าจัดโปรโมชั่นพิเศษในช่วงไลฟ์สด 1 ชั่วโมงนี้นะคะ จัดโปรโมชั่นพิเศษ 1 ชั่วโมงในช่วงไลฟ์สดนี้จำนวน 2 ตัวเท่านั้นจัดราคาพิเศษไปเลยค่ะ อยู่ที่ตัวละ 1,900 บาทเท่านั้นค่ะ 1,900 บาทเท่านั้นนะคะ ลดกันไปเลยทันที 1,000 บาทค่ะ จากปกติราคา 2,900 บาท วันนี้ขออนุญาตจัดราคาพิเศษในช่วงโปรพิเศษเริ่มต้นวันดีๆ วันทำงานอยากให้ทุกคนได้เราเตอร์ดีๆ ไปไว้ใช้ที่บ้าน รับประกัน 2 ปีจาก King IT ที่มีศูนย์บริการมากถึง 23 สาขาทั่วประเทศนะคะ ตัวนี้จาก 2,900 ลดพิเศษเหลือเพียง 1,990 บาทเท่านั้นค่ะ 1,900 บาทเท่านั้น 1 ตัวนะคะ ถ้ารับพิเศษโชคชั้นที่ 2 รับพิเศษ 2 ตัว ในบิลเดียวเปิดกันไปเลย ส่วนมากลูกค้าจะรอโชคชั้นที่ 2 ใช่ไหมคะ โชคชั้นที่ 2 จัดราคาพิเศษกันไปเลยค่ะ 2 ตัวเหมาเหมาไปเลยอยู่ที่ 3,000 บาทเท่านั้นค่ะ 3,000 บาทกับ 2 ตัวเปิดบิลเดียวจัดส่งฟรีทั่วไทยค่ะ แต่ถ้าซื้อแยกตัวขอจัดราคาต่อตัวอยู่ที่ 1,900 นะคะ จากปกติราคา 2,900 ลดทันที 1,000 บาทเหลือเพียง 1,900 บาท ลดชั้นที่ 2 ซื้อ 2 ตัวจัดราคาพิเศษเพียง 3,000 บาท ลดลงไปอีก 400 โอ้โห ลดมากกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคะ สนใจสินค้าสอบถามข้อมูลกันเข้ามาด่วนๆได้เลยค่ะ แอดมินพร้อมส่งสินค้าทันที 021507718 จำเบอร์โทรให้ดีนะคะ รุ่น R6220 NETGEAR รับประกัน 2 ปี โทร 021507718 1 ตัวราคา 1,999 บาท ถ้า 2 ตัวรับรวมกันไปเลย เหลือเพียงแค่ 3,000 บาทเท่านั้นค่ะ รีบโทรเข้ามานะคะ ไปแล้ว สวัสดีค่ะ